ถ้าเป็นรถไฟฟ้ามันก็ต้องมีคำว่า EQ ใช่ไหมคันนี้มันไม่มีครับ หน้าจอครับมา 3 หน้าจอเลยครับ 14 นิ้ว 14 นิ้วและ 10.25 นิ้ว นี่แล้วมันจะดูไม่เพี้ยนนะเขาบอกว่าเวลามันคือมันจะดูไม่เพี้ยนมันใช้กล้อง 6 ตัวเนาะถามว่า นั่งเหลือไหมก็เหลือประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เขานับไว้แล้วนะ 142 ดวงโอ้โห สนับสนุนโดย PT เปิดรับทุกความสดใหม่ สดใหม่ไปกับคุณ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เรามาดูกันต่อเนื่องนะครับ นี่เพราะว่าเราได้มาเปิดตัวนะครับ มาเรียกว่าไง มาดูรอบคันดิ รถที่เพิ่งเปิดตัวไปในบูธ Motor Expo ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี่เองครับ นี่คือ Mercedes-Benz CLA ครับ ดูเห็นรูปลักษณ์นี้นะฮะคิดว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะไม่ใช่ครับ นี่คือรถไฟฟ้า 100% ครับที่จะเอามาจำหน่ายในประเทศไทยนะแต่ยังไม่ใช่นะวันนี้ครับ วันนี้เอามาให้ดูเฉยๆก่อนครับ ไม่มีราคายังไม่มีเปิดให้จองนะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดให้จองได้จริงๆ คือ Motor Expo ในรอบหน้าครับ ส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นไงบ้างไปดูกันฮะพอบอกว่าเป็น CLA ครับ Mercedes-Benz CLA ครับเนี่ยหลายคนก็ต้องคิดว่านี่คือรถแบบเครื่องยนต์สันดาปแบบขับมันๆแน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้ามันก็ต้องมีคำว่า EQ ใช่ไหมคันนี้มันไม่มีครับ เพราะว่า Mercedes-Benz CLA คันนี้เนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้า 100% ครับ เป็นสไตล์ซีดานแบบคูเป้นิดๆหน่อยๆนะสไตล์ลาดๆนะนี่คือเป็นไซส์เริ่มต้นนะสำหรับ เรียกว่าไงเรียกว่าน้องเล็กสุดนะเป็นไซส์น้องเล็กสุดครับ ตัวนี้เนี่ย เห็นคันแค่นี้นะครับ ต้องบอกว่าสเปคเขาไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ใช้มอเตอร์เดี่ยวก็จริงนะฮะแต่ว่าขับเคลื่อนล้อหลัง รับรองว่าสนุกแน่นอนฮะตัวนี้ จะ มีกำลังแรงม้าครับสูงสุดอยู่ที่ 272 แรงม้าครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรครับตัวนี้สามารถทำ0ถึง100ได้เวลาเพียง 6.7 วินาทีครับและเขาเป็นรถไฟฟ้าที่ไม่ได้ล็อกความเร็วที่ 160 170 เขาล็อกความเร็วสูงสุดถึงที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับและที่สำคัญครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่มีเกียร์ด้วยครับมี 2 เกียร์ด้วยนะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถทำอัตราประหยัดได้ค่อนข้างมากเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำอัตราประหยัดได้ที่ 12.2 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะถือว่าประหยัดมากนะครับเป็นรถซิ่งได้ด้วยนะฮะอันนี้คือสูงสุดนะแบตเตอรี่ที่เขาใส่มาครับเป็นแบตเตอรี่แบบ 800 โวลต์นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีขนาด 85 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งได้ในมาตรฐาน WLTP ที่ 792 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะและที่สำคัญตัวช่องชาร์จนี่ต้องบอกว่าใส่มาสุดๆเลยนะฮะ ช่องชาร์จเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้ามานี่ครับ AC นะครับเขาใส่ได้ 22 นะคือชาร์จเร็วได้สูงสุด 22 กิโลวัตต์นะครับและตัว DC นะฮะ เขาใส่ได้เขาชาร์จได้เร็วสูงสุดอยู่ที่ 320 กิโลวัตต์ คือทำเผื่อไว้เลยนะครับ ตู้หาไม่ค่อยได้ก็ไม่เป็นไรฮะ ตัวนี้ใส่แบบเต็มๆไว้ก่อนครับ 320 กิโลวัตต์ อันนี้ส่งจากตัวแบตเตอรี่ที่เป็น 800 โวลต์นั่นเองนะครับทำให้ได้วิ่งขนาดนี้มาดูรอบคันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่โดยประมาณเนาะ ต้องบอกว่านี่คือรถตัวอย่างนะครับที่นำเข้ามานะ นี่เป็นตัวอย่างที่เอามาให้ดูก่อนนะ มายั่วน้ำลายกันก่อนนะ มาดูอะไร มาดูด้านการออกแบบด้านหน้าดีกว่านะครับ การออกแบบด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมโอ้โห จะเห็นดาวนะ เวลาวิ่งมันจะเป็นส่องสว่างนะ ตรงนี้เขานับไว้แล้วนะ 142 ดวง โอ้โห เข้าใจนะ บวกอันนี้ไปอีกหนึ่งนะ เป็น 143 อันนี้เป็นอีกหนึ่งนะครับ เป็น 144 นะฮะแล้วก็จะมี อันนี้มีกล้องด้านหน้านะ นี่กล้องด้านหน้าหมายความว่าจะมีตัวกล้อง 360 องศา แต่ความเป็น 360 องศาจะไม่เหมือนคนอื่นเขา เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกที เดี๋ยวเราไปตรงกระจกมองข้างแล้วดูอีกทีว่าทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ไฟหน้านี่เห็นไหม เขาจะลากมีเป็น LED projector นะครับ แล้วก็จะมีตัวแผงนะครับที่ลากจากซ้ายไปขวาแบบนี้ รับรองว่าสวยแน่ สไตล์ EQ เลยนะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ อันนี้เราดูไปแล้วเนาะ ข้างๆก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีชุดแต่งสีดำ แล้วก็จะมีร่องนะครับสำหรับตัว Aerodynamic นะครับ เข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับตัดสีเงินสวยงามมาก สีเงินแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงด้านล่างเพื่อจะรับลมนะ เป็น Active Grill นะครับ หมายความว่ามันสามารถเปิดปิดได้นะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ ข้างในนี้มันมีอะไรเนาะ เปิดดูไว้พร้อมกัน นี่ frunk ครับ frunk หรือว่า front trunk นั่นเองครับ นี่คือ frunk ที่ มีมาแล้วนะปกติแล้วครับ EQ ทุกรุ่นไม่เคยมี frunk แบบนี้มาก่อนนะครับ frunk ตัวนี้ความจุ ถึง 101 ลิตรนะครับ แล้วก็จะมีช่อง service อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้โห นี่คือการยืนยันนะว่ารถไฟฟ้า 100% อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังแล้วมันเลยทำให้ชุดต่างๆมาอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เลยว่าสามารถที่จะใส่ frunk ได้ครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงก็เป็นโช้คด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ปิดลงไปนะครับอ่ะไปดูด้านข้างเป็นไงครับล้อเป็นขนาด 18 นิ้วครับ ตัวยางเป็นขนาด 225/45 R18 ครับ นี่ตัว Max นะครับเป็นอลลอยนะ สีดำกับสีเงินสลับกันแบบนี้เลย นี่สวยงามมากครับ แล้วก็แน่นอนครับจะมีการตัดสีดำด้านล่างแบบนี้นะครับ จากหน้า ไปยันข้างหลังเลย แต่มันจะมีคลิปนะครับ ตัวที่เป็นสีเงินโครมแบบนี้ จะรมดำเล็กน้อยนะนี่มันจะไม่เงาซะทีเดียวนะ มันจะมีรมดำเล็กน้อยเพื่อให้สวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูครับสไตล์ด้านข้างนี่เป็นมือจับนะ เป็นแบบหุบเข้าหุบออกนะครับ สไตล์ Mercedes-Benz อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดขอบเงินๆให้มันดูเท่ๆหน่อย สวยงามหน่อยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ แล้วก็ด้านล่างตัดสีดำนะ สังเกตดูว่ามันจะมีกล้องนี้เห็นไหม อีก 2 ตัวนะ นี่คือกล้องที่แสดงผลตัว 360 องศาทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าเขาไม่ต้องการยืดภาพด้านข้างให้มันแบบโอ้โหมันวายสุดๆเนี่ยมันเลยทำให้ต้องเพิ่มกล้องมาอีกตัวดังนั้นเนี่ยรอบข้างเขานะ เรียกว่าไงรอบคันดิมันจะมีกล้องสำหรับแสดงผลเนี่ยทั้งหมด 6 ตัวนะครับ จะเยอะกว่าชาวบ้านครับ ด้านนี้ 2 ด้านนู้น2นะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังอีกอย่างละ 1 ตัวนะครับ ตัดขอบกรอบกระจกนะครับ ด้วยสีเงินแบบนี้เลยเงางามนะฮะ แล้วก็จะมีสีดำเป็นสีดำแบบ piano black ตรงนี้ใส่ไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนล้อด้านหลังครับเขาจะใช้ยางคนละไซส์นะครับฝั่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นไซส์ 255/40 แต่ว่ายังขอบเท่ากันคือขอบ 18 นิ้วนะครับ ข้างหลังเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็ลายล้อแม็กเดียวกันนะครับ ก็เข้าใจเอาไว้เนาะ แล้วก็ขยับมาด้านท้ายนะครับ เราจะเห็นครับมีความลาดนะ สไตล์คูเป้หน่อยเนาะ จะเป็นคูปๆหน่อยแต่เป็น 4 ประตูนะ นี่นะฮะ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ นี่เป็น CLA 250 plus ด้วยนะครับ นี่ถ้าสเปคเมืองนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วจะมีไฟเบรกนะครับ ด้านท้ายนะครับ จากซ้ายออกไปขวาแบบนี้ครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์นะ ให้ตรงนี้ที่มองเห็นนี่คือ 4 นะ แต่มีเสริมด้านข้างมาอีกตัวนะ นี่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี ร่องแบบนี้สวยงามครับ ตัดด้านล่างนะครับ สีเงินนะฮะ ไม่มีถ้อยเสียแน่นอน เพราะนี่คือรถไฟฟ้าครับ แล้วก็เปิดประตูท้ายเนาะ นี่แบบนี้ เอ้ยนี่เป็นไฟฟ้านะ นี่ เปิดได้อีกนะ ตรงนี้มันจะเป็นกล้องด้วยนะ ตรงนี้จะเปิดมาแล้วเป็นกล้องด้วย นะครับ แล้วก็ช่องค่อนข้างลึกนะครับ แต่ว่าไม่สูงมากนะครับ ก็มีอะไรบ้างใต้นี้ เปิดดูได้ไหมเป็นชุดซ่อม ให้ดูเล็กน้อยนะครับประตูท้ายปิดได้ แบบนี้ไฟฟ้าเนาะนี่เป็นการออกแบบด้านนอกนะครับ เดี๋ยวข้างในมีอะไรบ้างไปดูนะครับมาดูข้างในเป็นไงครับ เปิดดูหน่อย เปิดรถนี่ เป็นไงล่ะ นี่โห เบาะอย่างเท่ครับนี่เห็นไหม ดูทรงเบาะเขาสิมันจะสไตล์สปอร์ตไปไหนนะนี่ ตัวนี้ครับเป็นเบาะหนัง Alcantara นะนี่เป็นหนังแล้วก็ผสมกับตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาร์ติโก้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่แต่สวยงามมากๆนะครับ มีตัดขอบสีแดงแบบนี้ด้วยนะ นี่เดินด้ายตัดขอบด้วยนะ เท่มากๆนะฮะ แล้วเข้าไปดูข้างในครับ เปิดดูหน่อยนะ นี่ หน้าจอครับมา 3 หน้าจอเลยครับ 14 นิ้ว 14 นิ้ว และ 10.25 นิ้ว เปิดได้ไหมผมลองดูสิว่าเราสามารถเปิดได้ไหมนี่ ปึ้งเข้าไปนี่พร้อมขับเลยนี่หน้าจอเปิดดูนี่เห็นไหม ยิ่งใหญ่อลังการครับ MBOS ครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดครับจะบอกว่าตัวนี้อลังการยังไง เพราะว่าตัวหน้าจอนี้ครับคุณสามารถแชทได้ครับกับตัวที่เป็นผู้นำทางด้าน AI ในโลกนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT นะครับ Gemini หรือว่า Bing Search นะครับอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ คุณสามารถสั่งการได้เลยนะครับ และที่สำคัญตัวแมปนะครับ ที่ใช้ในหน้าจอนี้ครับ มัน คือ Google Map นะ Map นี้คือ Google Map ครับ คุณไม่ต้องต่อตัว Apple CarPlay ต่อไปนะครับ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเขาใส่ตัวการรับข้อมูลครับระดับ 5G LTE เลยคือแรงมากๆครับ และที่สำคัญ Unlimit นะ Unlimit คือใช้งานได้ฟรี 3 ปีครับ แล้วก็ปีต่อไปเขาบอกว่า ราคาก็อยู่ประมาณสักเดือนละ 300ถึง500 บาทนะ ขึ้นมาเนี่ย นี่แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะครับ คุณเห็นไหมว่ามันมี YouTube อยู่นะ YouTube ตัวเนี้ยเขาเปิดโอกาสให้คนนั่งดูได้ตลอดเวลาในขณะที่เราขับรถอยู่ ไม่จำกัดความเร็วด้วยนะครับ นี่คือความสุดยอดนะครับของตัว CLA 250 plus นะ ตัวนี้ที่เขานำมานะที่เหลือมีอะไรนี่โอ้โหเต็มข้างหน้านี้ก็เต็มหน้าจอไปหมดแล้วนะครับข้างบนนี้โอ้โหเป็น soft touch สวยงามครับ มีช่องแอร์อยู่ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวกล้องอ่ะผมดูเปิดดูกล้องเนี่ยมันเขาเปิดให้ได้ไหม
ฟังก์ชันนี้จะทำงานต่อเมื่อเปิดการทำงานรถยนต์แล้วเท่านั้น
โอ้ยยังเปิดดูไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะ ก็ Dynamic Select นี่ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงกลางนี้เป็นแท่น Wireless Charge นะฮะ แล้วก็จะมีตัวที่วางแก้วให้อีก 2 ช่องนะ แบบนี้นะ แล้วก็มีตัวล็อกให้แบบนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วแต่เลยนะครับ มีช่องตรงกลางให้เล็กๆนะ ใส่ได้นะครับ แล้วก็มีช่องแอร์อยู่ตรงเป็นแบบ jet turbo jet แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูการตกแต่งเขามีความสวยงามมากๆครับ กระจกมองหลังครับ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัวกระจกแต่งหน้าก็มีไฟให้ทั้งสองข้างครับ แล้วก็จะมีหลังคาครับที่เป็นหลังคากระจกนะฮะ glass roof ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งกันความร้อนได้ดีแน่นอนครับเขาบอกนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ตัวพวงมาลัยนะอ๋อตัวนี้ยังเป็นปรับมืออยู่นะครับ ขึ้นลงเข้าออกนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบมีระบบ multifunction ให้ตรงนี้นะครับ นี่เป็น2ชั้นนะฮะแบบนี้ควบคุมนู่นนี่นั่นนะครับ มีตัวนี้นะครับที่สามารถควบคุมหน้าจออะไรพวกนี้ได้อ้าวอันนี้กล้องมา1อันนะฮะนี่อันนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่ <laughs> ไงนี่แล้วมันจะดูไม่เพี้ยนนะเขาบอกว่าเวลามันคือมันจะดูไม่เพี้ยนมันใช้กล้อง6ตัวเนาะนี่กล้องด้านข้างเนาะกล้องด้านข้างนี่กล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังนะดูทั้งหมดเนาะอะไรประมาณนี้เนาะนี่ในเห็นไหมเขาจะเห็นตัวที่เป็นเซ็นเซอร์นะเห็นคนยืนอยู่นะว่าข้างๆมีรถอีกคันหนึ่งนี่แบบนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมชัดไหมชัดไหมโอ้โหสุดยอดนะครับอ่ะอันนี้ด้านหน้านะด้านหลังนั่งสบายไหมไปดูกันครับมานั่งหลังซินั่งหลังซินะเข้ามาปั๊บเฮ้ยขาเข้าก็เตี้ยหน่อยนะครับมันสไตล์รถCLA อยู่แล้วนะก็นั่งเฮ้ยกระชับดีว่ะเอ้ยกระชับดีมันมีเป็นตัวหนัง Alcantara นะมันทำให้ตัว เสื้อผ้าเราเนี่ยยึดอยู่กับตัวเบาะได้ดีขึ้นนะครับ ตรงกลางพับเบาะได้นะจริงๆแล้วอะเพราะมัน 40 20 40 นะเดี๋ยวผมดู ได้ไหมนี่ไงเห็นไหม เอามาแต่มันไม่ใช่ลักษณะแบบ อันนี้มันแค่พับนะอันนี้เท่าที่วางแขนอยู่นี้มีวางแก้วได้นะครับมีวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะฮะหลังคากระจกทำให้ดูรถกว้างขึ้นเยอะนะครับถามว่า นั่งเหลือไหมก็เหลือประมาณนี้นะครับหัวเหลือประมาณนี้นะฮะมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะครับเป็นแบบ turbo jet นะนี่สองข้างแล้วก็มีตัวสายช่องชาร์จแบบ Type C ให้อีก2ช่องนะครับกระจกก็ไม่ได้ใหญ่มากครับตามสไตล์ CLA เนาะถ้าถามว่านั่งสบายไหมผมว่านั่ง2คนสบายนะครับนั่ง3คนอาจจะอึดอัดหน่อยอันนี้เป็น position ที่ใกล้เคียงกับที่ผมนั่งขับนะผมไม่ได้ปรับสัก 100% แต่ว่ามันนั่งเมื่อกี้ก็น่าจะขับได้ นะฮะ ก็ถือว่าอึดอัดไหมก็ ถ้ารถคนตัวใหญ่อย่างผมก็นั่งได้สบายๆครับแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ก็อาจจะมีความอึดอัดเล็กน้อยนะ แต่ว่ารถสไตล์รถซิ่งครับ CLA เขาก็ เอาไปขับซิ่งคนเดียวอยู่แล้วเนาะและแถมที่เป็นรถไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ ผมว่าต้องขับมันมากๆแน่ๆครับอันนี้คือการนั่งข้างหลังนะครับของตัว CLA 250 Plus ครับที่เป็นรถไฟฟ้าที่เตรียมมาจำหน่ายในประเทศไทยปีหน้า ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับที่ใส่มาใน CLA ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เยอะนะครับเยอะเขาบอกว่าเยอะในระดับ เทียบเคียงได้กับ S-Class เลยทีเดียวครับ คุณรู้ไหมครับอย่างระบบอย่างตัวเด่นๆครับที่เป็นระบบ ขับแล้วมีอาการง่วงหรือว่าการหลับหรืออาการอะไรเงี้ย รถจะทำการจอดข้างทางให้โดยอัตโนมัติอันนี้เนี่ยใส่มาในรถเล็กขนาดไซส์ CLA เนี่ยใส่มาให้แล้วครับและที่สำคัญจะเพิ่มตัวที่เป็นม่าน ระหว่างคนขับกับคนนั่งเนี่ยเข้ามาอีกตัวหนึ่งนี่เรียกว่ารอบคันเลยความอันตรายนี่แทบจะเหลือศูนย์เลยนะครับเรียกได้ว่า พอถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ย หลักการที่คนนั่งกับคนขับจะมาชนกันเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่าจะมีม่านถุงลม กั้นขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนี่แต่ว่ารายละเอียดที่เป็นแบบ ละเอียดจัดๆเลยนะมีอะไรบ้างเนี่ยผมตอบให้ไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าข้อมูล มีให้มาเท่านี้ครับนี่คือรถตัวอย่างที่เอามาให้ดูเฉยๆครับในรอบนี้นะครับและที่สำคัญเขาบอกว่ายังไม่ขายในปีนี้ฮะพอรถไม่ได้ขายในปีนี้ครับรถที่เตรียมขายในปีหน้าครับรอบนี้ไม่ให้จองด้วยนะใครอยากได้ไม่ให้จองด้วยครับเอามาให้ดูอย่างเดียวเท่านั้นครับดังนั้นราคาไม่มีครับแต่ผมคาดว่านะคันนี้น่าจะ2 ล้านต้นๆไหมมันน่าจะอยู่แถวๆนั้นน่ะ ซึ่งทาง Mercedes-Benz เขาบอกว่าก็ราคาไม่น่าจะเกิน2,500,000 บาทอยู่แล้วนะครับ น่าขับมากนะครับต้องบอกว่าเป็นรถขับหลังด้วยครับ200 กว่าม้าแบตเตอรี่แบบ800 โวลต์วิ่งได้ไกล700 กว่ากิโลเมตรเนี่ยขับไปเชียงใหม่ไม่ต้องชาร์จก็ยังได้นะถ้าขับดีๆนะก็น่าสนใจมากครับเป็นอีกคันหนึ่งครับที่ทาง Mercedes-Benz เนี่ยมาแบบเรียกว่าปรับใหม่นะเพราะว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าปกติเขาใช้ชื่อ EQ ใช่ไหมแต่ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ชื่อ EQ จะใช้คำว่า Mercedes-Benz CLA 250 Plus เลยตัวนี้นะครับก็ ลองเลือกดูครับ แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดครับ มันจะสวยไหมอย่ามาเลยครับมาที่งาน Motor Expo นะครับ มาดูคันจริงได้มาลองนั่งดูครับ มาลองสัมผัสดูแต่ห้ามจองนะเพราะว่าเขาไม่เปิดให้จองมาให้ดูได้อย่างเดียวครับ ยั่วเป็นกิเลสไว้ก่อนครับ แล้วปีหน้าค่อยไปดูกันว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ และมันน่าสนใจมากขึ้นหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของคันนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวไปได้เมื่อครู่นี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยครับ และที่สำคัญถ้าคุณชื่นชอบการพาชมรอบคันรถใหม่ครับ การขับรถเพื่อรีวิวจริงๆ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีฮะ